คือมันจะรีบลงไปด้านล่างเนี่ย ได้ตัวแรกนะครับเดี๋ยวตัวที่สองตัวที่สามต้องมาครับจังหวะนี้ สวัสดียามเช้านะครับ นี่จะพาน้องสรวิทย์ไปเที่ยวป่า น้องสรวิทย์ก็เพิ่งตื่นงองแง กี่โมงแล้วสรวิทย์ดูนาฬิกาสิ ตีสี่ยี่สิบนะครับเดี๋ยวเราเตรียมตัวเราไปเที่ยวป่าตอนเช้านะครับ ตอนนี้พร้อมนะครับ มีมีดเล่มหนึ่ง สรวิทย์ดื่มน้ำเสร็จแล้วไปกันได้ เพิ่งตื่นนะครับ โอ้ยงองแงนะ นี่แหละ อันนี้คือสิ่งที่เราจะไปเที่ยวในป่าเนี่ย ไม่ต้องบอกก็รู้ไปดันนกนะครับช่วงเช้า ตอนนี้เราลงมา หาผู้ช่วยนะครับ เรามีผู้ช่วยวันนี้คือไปกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับนี่ เรามีอยู่ประมาณสามสี่สี่สิบคันเลยแล้วก็มีแมนเมานะครับสรวิทย์ ดึงให้พี่เอาให้พี่เต้น อันนั้นปล่อยก็ได้ นะครับ ปกติแมนเมาจะมีสองสีนะครับก็จะเป็นสีเหลืองกับสีดำนะ วันนี้เราจะใช้สีเหลืองนะครับ โอ้โหโอ้หมาเห่าเยอะมากเลย โอ้โอ้ เดี๋ยววันนี้เราจะใช้แมนเมาสีเหลืองนี่นะเพื่อไปใส่กับดัก
应该都要把
ถึงนะครับถึงที่หมายแล้ว แต่ละคนสภาพ เรากำลังเดินทางไปนะครับ หาจุดที่ดีที่สุดนะครับ ในการวันจุดเริ่มต้นของเรา นะ จุดแรกที่เราจะ ทำนะครับ เราต้องฟันโดยรอบให้ลงกันนะครับ แล้วเราจะต้องเหลือหนึ่งเสาไว้นะครับนี่ เสานี้ ที่พี่ที่พี่แกเลือกครับเสานี้นะครับ แล้วเราก็หา อันมาเพื่อมาใส่ รอเพื่อเหรอ
น้องเชี่ยวเลยล่ะเอาเชี่ยวเลย
มา นี่ นี่ครับแบบนี้นะครับ ใส่นี่ ตรงนั้นเป็นแบบนี้นะครับ เราก็เสียบเข้าตรงนี้ ก็มาใส่ที่ที่เมื่อกี้ที่แกทำไว้นะครับ ตรงนี้นี่อย่างน้อยก็ ห้าหกตัวนะครับมันเนี่ย ตัวละรอบตัวละรอบมาดูสี่รอบก็สี่ตัว ครับใช้แมนเมา สีเหลืองครับ แบบนี้นะครับแล้วก็จับหงายท้องนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับแล้วก็รอเวลานะครับ เราทำคนละหน้าที่ เราก็จะใส่ไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณสามสิบสี่สิบอันได้นะครับ เอาหาลูกให้เจอ ไม้หลุดไม้หลุดไม้หลุดตะวันดีตึ้งเออ โอเค <laughs> ไม่สำเร็จนะเนี่ยไม้หลุดเลยนะ โอเคโอเค สวยงาม วิธีการหาเอาไม้เข้ามาด้านในก่อนอ่า ก่อนที่จะดันไม้เข้ามาก่อน ไม้อ่า ถ้าไม่งั้นมันจะมีปัญหาตอนที่เรา เราโค้งกลับเข้าไปนั่นแหละอ่า คือที่บอกถึงบอกว่าไม้เข้ามาก่อนไม่เป็นไร หาลูกให้เจอ หาง่ายๆ ถ้าใช้นิ้วโป้งทำมันจะลำบากต้องใช้นิ้วชี้ มันจะเล็กกว่าโอเค แล้วก็ดูมุมไปเรียบร้อย อ่าแล้วก็รอเวลา ที่นกจะมากิน เราได้ยินเสียงไหมครับอันนี้คือจอมปลวกเวลามากินอาหารครับกิน อันนี้คือจอมปลวกของสีเหลืองนะครับ เวลาเราขุดเราต้องขุดที่แบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปใส่ดันนกต่อนะครับเนี่ยมันจะดิ้งนะครับ มันจะกินแล้วมันจะดิ้นตึ๊ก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 นะครับ นี่นะครับเจอผึ้งด้วยนะครับโอ้โห เสร็จเราแน่วันนี้ ตอนนี้พวกผมใส่ กับดักนกเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะกลับไปดูนะครับว่ามัน ได้กี่ตัวนะครับรอบแรกนะครับ นี่นะครับนี่ ธรรมชาติ ใครไม่รู้จัก เขาเรียกอะไรนะสวิ ตั๊กแตนไม้ครับตั๊กแตนไม้สวยงาม อยู่ในธรรมชาติเจอทุกอย่างครับ อันนี้เรากำลังไล่กลับไปดูนะครับ ดูว่าได้สักตัวหรือไม่ น้องสรวิทย์บอกได้นะครับ อะไรไม่รู้ ตัวแรก โอ้โห ตัวแรกที่ได้คือตัวนี้นะครับ นี่น้องหัวจุกเลยเนี่ย สวยงามนะครับ ได้ตัวแรกนะครับเดี๋ยวตัวที่สองตัวที่สามต้องมาครับจังหวะนี้ เราดูไปหนึ่งรอบนะครับเดี๋ยวนี้เรามานั่งพักผ่อนนะครับ เราได้แค่ตัวเดียวนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับนี่ ได้แค่ตัวเดียวอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวอีกสักยี่สิบนาทีจะกลับไปดูอีกรอบหนึ่ง เราได้อีกตัวแล้วนะครับนี่ มาสันจริง สวยงามครับ แบบนี้นะครับคือมันได้แล้วมันหลุดนะครับ เสียดายมาก นั่นครับ แปลว่าดิ้นชนิดแบบ ตรงนี้ก็สว่างแล้วนะครับเจ็ดโมงกว่านะครับเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะครับจะเก็บแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ารอบสุดท้ายจะได้กี่ตัวนะครับ เช้านี้ยังได้แค่สี่ห้าตัวเองนะครับ ตอนนี้เราจะกลับบ้านแล้วนะครับเก็บเลยนะสุรวิทย์ ไม่ได้ก็ต้องเก็บกลับบ้านครับไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร นกไอเอาทิ้งเลย วิธีเก็บก็ง่ายมากครับนี่ ก็หมุนใส่ที่เดิม นะครับ เราจะไล่เก็บไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปนับนะครับว่าได้กี่ตัวนะครับ เดี๋ยวจะให้ลูกพี่มาตุยนับให้นะครับ เดี๋ยวดูกันว่ามีได้นกอะไรบ้าง ได้อะไรบ้างครับ กี่ตัวหกตัวใช่ไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวนะครับนี่ไม่มีอะไรมากครับ
ตัวนี้รวมกันก็เป็นหนึ่งตัวครับ
สองตัวนี้รวมกันเป็นหนึ่งตัวครับ จากเมื่อกี้นะครับเราไปดักนกเสร็จแล้วนะครับ ทุกคนสงสัยว่า เราเอาแมนเม่ามาจากไหนครับเดี๋ยวจะพาทุกคนไปขุดแมนเม่ากันนะครับ ตามผู้รู้ไปนะครับ ผู้รู้แกเปิดทางไว้แล้ว ผมไปไล่ขุดเป็นครึ่งวันไม่เจอนะครับ ต้องตามผู้ที่ มีประสบการณ์มากกว่าเรานะครับ เราถึงที่หมายนะครับ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูนะครับ นี่ ที่ผมบอกก็คือต้องเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย มันต้องเป็น จอมปลวกแบบนี้นะ แล้วก็หา รอยเดิมที่แกขุดไว้แล้วนะ
หลับละ
ก็หารูใหม่ถ้ารูไหนตันนะ
ใช่เนี่ย
นี่นะครับ จริงๆเอาแค่ใบไม้มาไว้ก็ จะกลับขึ้นมากินใหม่นะครับ นี่ อันนี้เหมือนเราเลี้ยงไว้นะครับ ขุดเสร็จก็เลี้ยงไว้ใส่ใบไม้ใส่อะไรไปเรื่อยๆนะครับ สีเหลืองนี่จะไม่เหมือนสีดำนะครับถ้าสีดำนี่หาทั่วไปได้นะครับ สีเหลืองนี่ต้องเป็นจอมปลวกเท่านั้นนะครับ
ผมยังไง ผมจะยิงจะปวดอย่างเดียวมีหลายอย่าง
จอมปลวกมีหลายอย่างนะครับอย่างที่ผมไปขุดวันนั้นเดี๋ยวถ่ายรูปไปดูนะครับ แบบนั้นไม่เจอนะครับ ขุดทันชาติก็ไม่เจอครับแบบนั้น ใกล้ถึงจุดหมายก็ขุดไปนิดนึงนะครับ จอมยุทธผู้นี้ ไม่เคยเสียหลักใช้กับผู้ใด นอกจากภรรยาของท่าน <laughs> ภรรยาฆ่าก็ไม่ได้ครับ ตีก็ผิดกฎหมายอีก หนีเข้าป่าดีกว่า
รู้แล้วนะ
แกว่าตกไปนะครับ เพราะว่าถ้าช่วงเช้านี่ ถ้ามันร้อนนะดูท่านมันจะกลับไปด้านล่างเนาะ นี่ครับเดี๋ยวพา นี่ครับนี่นะครับ นี่ครับจะเป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับเนี่ย แล้วเราก็ต้องมี
我我没他的。
อ่า อืมไม่ใช่แค่นักเตะในตำนานนั่นนะ เป็นทางนักฟุตบอล เหลืออย่างเดียวไม่ได้เป็นนายกครับถ้าเป็นนายกก็จะเลิกแล้วประเทศไทยเนี่ย นี่นะใครไม่เคยเห็นนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ วิธีจับระวังให้ดีนะครับมีนักเลงหัวโตนะครับ
นี่แกะโดนนะฮะ
เนี่ยเวลามันหนีบอย่างนี้นะครับเลือดไหลนะครับ
แตกเลยมือ
มือแตกนะครับเนี่ย อันนี้เราไม่ใช้ ตัวแสดงแทงนะครับตัวจริงเท่านั้น <laughs> ผมเคยจับตอนเด็กนะครับ เมื่อก่อนตามรุ่นพี่ไปจับจับอย่างนี้นะครับรุ่นพี่แกก็จะขุดให้เราให้เราทดสอบจับนะครับ <laughs> ต้องใช้ความไวนะครับและวิธีนะครับสองมือหนีบนะครับ ทักษะต้องสำคัญมากนะครับ เดี๋ยวก็ให้พี่แกขุดไปเรื่อยเดี๋ยวผม จะถ่ายไปเรื่อยๆอีกสักแป๊บนึง
我不烫了。
อันนี้ดีนะครับโชคดีว่าไม่ลึกมากปกติถ้ามันจะลึกนะด้วยนะ ปกตินี่ต้องขุดเป็นแบบสองสามเมตรนะครับ
ลองหัว
มันปลวกนี่ไม่มีนะครับนี่นี่แกใช้ประสบการณ์ ที่สะสมมาตั้งแต่ ท่องทั่วโลกนะครับ <laughs> ท่องยุทธภพมาหลายปี ก็ให้ดูหอมปากหอมคอแค่นี้นะเราจะมีอะไรบ้าง นี่ครับด้านล่างมีเยอะนะครับ
เยอะมากเลย
ขุดได้ทั้งปีนะครับเนี่ย ถ้าไม่มีใครมาขุดตรงกลางทิ้งนะครับ วิธีการจับนะครับเราก็ต้องหา เปลือกกล้วยมานะครับแล้วทำแพรอย่างนี้นะครับ เพื่อจับมันใส่ไว้นะครับ เราก็จับไว้สักวันสองวันเพื่อเอาไปใช้นะครับเอาไปดันนกหรือว่าเอาไปตกปลานะครับ ปลาก็ชอบนะครับเนี่ย ปลานี่ดีมากนะครับชอบมาก
ตัวนั้นมา
ก็คลิปนี้ครับขอจบในป่าเลยนะครับไม่มีภาษาเขาละคำนะครับเพราะว่าปีที่แล้วก็ใช้ไปนะครับ นกนะครับ ก็ อี พี นี้ก็ขอพาทุกท่านมาเที่ยวป่าแล้วก็ดักนกแล้วก็ ขุด แมนเมาให้ดูแค่นั้นครับ ก็เจอกันใน อี พี หน้านะครับขอบคุณครับ